ปลดหนี้แบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่หลายคนไม่รู้ ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เฉลยเรื่องนี้ไว้แล้วในคัมภีร์อัลกุรอาน และที่มันพีคกว่านั้นคือดุอาบทนี้สอดคล้องกับแนวทางในประวัติศาสตร์เรามาดูกัน นั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซันวะอูซุบิกะมินัลอัจซิวัลกะซัลวะอูซุบิกะมินัลจุบนิวัลบุควะอูซุบิกะมินกอลิบะติดดัยนีวะกะฮริรริจาล ดุอาบทนี้เป็นดุอาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้แก่ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่เขาเครียดหนักมากแล้วท่านนบีไม่เห็นเขาไปที่มัสยิด แล้วนบีก็ถามซอฮาบะห์ว่า ผู้ชายท่านนี้หายไปไหน พอนบีได้เจอเขานบีได้ถามเขาเขาก็บอกว่าเขามีความกลุ้มใจเกี่ยวกับปัญหาหนี้สินปัญหาการเงินของเขานะครับและท่านนบีว่าเอาไหมฉันจะแนะนำดุอาให้แก่เจ้า เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยและนบีก็อ่านดุอาบทนี้ครับทุกท่านครับดุอาบทนี้จึงสำคัญมากๆหลังจากที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยได้เอาดุอาบทนี้เข้ามาเจอกับท่านนบีครั้งถัดไปเขาบอกว่าเขาได้แก้ปัญหาหนี้สินของเขาไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นดุอาบทนี้หลายคนที่อ่านอยู่นะครับแต่ไม่เคยรู้เลยว่า มันมีนัยยะสำคัญและมันมีความหมายบางอย่างที่จะสื่อให้เราเห็นว่าผลลัพธ์ของหนี้สินมันมาจากเรื่องนี้ครับดังนั้นมาดูความหมายกันก่อนเลย อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุกะมินัลฮัมมิวัลฮะซันโอ้อัลลอฮ์โปรดให้ฉันห่างฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้ห่างไกลจากความเศร้าโศกเสียใจทั้งเกิดขึ้นและยังไม่ได้เกิดขึ้นวะอูซุบิกะมินัลอัจซิวัลกะซัลและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์เนี่ย ให้พ้นจากความอ่อนแอและกะซัลก็คือความขี้เกียจวะอูซุบิกะมินัลจุบนิวัลบุคและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความกลัวและความตระหนี่วะอูซุบิกะมินกอลิบะติดดัยนีวะกอฮริจาลและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ในเรื่องของการมีหนี้สินที่ล้นพ้นหนี้สินเยอะมาก แล้วก็วะกอฮริจาลก็คือการ ถูกข่มเหง ทุกคนครับดุอาบทนี้เป็นดุอาให้พ้นจากหนี้สินใช่ไหมครับ แต่เราดูคำว่า มินกอลิบะติดดัยนีวะกอฮริจาลมาอยู่ในลำดับที่7แต่ดุอานี้เริ่มต้นจากอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซัน เริ่มต้นจากการให้ห่างไกลจากความเศร้าโศกเสียใจ สิ่งที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้ก็คือว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำลังจะเฉลยให้กับเรารู้ว่า ปัญหาหนี้สินจุดเริ่มต้นมาจากความเครียดครับ ดังนั้นพอเรามาดูในทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของ vibration ในเรื่องของพลังงานหรือความถี่ของมนุษย์เนี่ย ความถี่ของมนุษย์เนี่ยมันมีเยอะมากตั้งแต่ล่างไปจนถึงความถี่ที่ดี แต่ความเครียดอยู่ในความถี่ที่ลบมากทำให้กระแสคลื่นของเราส่งออกไปเนี่ย ด้วยกระแสคลื่นที่มันไม่ดีและมันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตครับทุกท่านครับเรื่องนี้สำคัญมากดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้คือ ความเศร้าโศกเสียใจห้ามมี แล้วก็ความเศร้าโศกเสียใจนำมาซึ่งความอะไรครับ ความอ่อนแอ ความขี้เกียจเมื่อคนคนหนึ่งเขา เศร้าโศกเสียใจคุณลักษณะเขาเป็นไงครับ เอาแต่นอนไม่อยากทำอะไรกลัว ออกจาก comfort zone นอนมานานวันหนึ่งจะต้องไปทำธุรกิจเขาไม่เอาแล้วเขาโบกมือลามาวงการนี้มานานแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็เขาก็จะมีความกลัวเขาจะมีความตระหนี่ลงทุนกับความคิดก็ไม่เอา แค่คิดก็ขี้เกียจนะครับ จะลงทุนก็กลัวนู่นคือคิดไปหมดเลย เพราะอย่างนี้เองครับสุดท้ายแล้วเนี่ยรวบรวมตั้งแต่ฮัมมีวัลฮะซันอัจซิวัลกะซันจุบนีวัลบุค นำไปสู่การเป็นมินกาลิบะติไดนีวะกอริจานคุณสมบัติทั้งหมด ในช่วงต้นของดุอาเนี่ยจะกลายเป็นผลลัพธ์ของมินกาลิบะติไดคือการมีหนี้สินและผลลัพธ์ของการมีหนี้สินคือวะกอริจาน นั่นก็คือการถูกข่มเหงเมื่อก่อนมีเงินเยอะ นะครับโอเป็นมือบนในสังคมให้การยอมรับแต่วันหนึ่งที่มีปัญหาการเงินเกิดอะไรขึ้นครับเขาถูกข่มเหงจากเจ้าหนี้ เพราะเขากลายเป็นลูกหนี้ไม่พอนะฮะจากที่มีบารมีจากที่คน แบบเข้าหาพอมีปัญหาการเงินก็ไม่มีใครเข้าหาแล้วเห็นไหมนั่นก็คือการถูกข่มเหงทางอ้อมทุกท่านครับดูอาบทนี้ใครก็ตามที่กำลังอามานอยู่ผมอยากให้คุณอามานมากๆเลยฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับคลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนที่เขามาดูคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้อามานกับดูอาบทนี้และหนี้สินจะได้หมดไปสักทีและสำหรับใครที่จะพัฒนาตัวเองที่มันมากกว่านี้ปัจจุบันนะครับผมสอนออนไลน์ผ่านซูมทุกๆวันศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ผ่านไปแล้ว8รุ่นครับตอนนี้กำลังจะเข้าสู่รุ่นที่9คือสัปดาห์นี้ดังนั้นใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะครับผมอยากให้คุณกดลิงก์เพื่อลงทะเบียนซึ่งผมจะแปะไว้ในวิดีโอนี้ ลิงก์นี้ลิงก์ในการที่ให้คุณลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับสิทธิ์เข้าสัมมนาออนไลน์ฟรีกับผมทุกสัปดาห์ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปเพื่อเชิญคุณเข้ามาเรียนฟรีเดี๋ยวทีมงานจะส่งลิงก์ให้กับคุณเพื่อให้คุณเข้ามาเรียนซูมกับผมเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปและสำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะครับไปหน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์อยู่กดลิงก์ bio เข้าไปลงทะเบียนซะเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปเช่นเดียวกันและนี่แหละครับคือโอกาสที่ผมตั้งเป้ามากๆเลยที่ผมอยากจะปลดล็อกผู้คนไม่ว่าตอนนี้คุณเจอปัญหาการเงินใช่ไหมหรือคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มเติมใช่ไหมหรือคุณกำลังเผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์ใช่ไหมหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับกดลิงก์ลงทะเบียนด่วนเลยตอนนี้คนลงทะเบียน800กว่าคนเยอะมากคุณไปอยู่ไหนมาทำไมยังไม่ได้ลงทะเบียนนั้นลงทะเบียนด่วนเลยนี่คือโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองจะได้ปลดล็อกปัญหาของคุณและจะได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณสักทีเพราะนี่คือวิธีเดียวที่เราจะยกระดับคุณคือคุณต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆและนี่แหละครับคือโอกาสที่คุณจะได้สร้างการเปลี่ยนแปลงว่าผมจะได้เจอกับทุกท่าน ในคลาสและหวังว่าทุกท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการดูคลิปนี้นะครับและเจอกันนะครับขอบคุณครับ